สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจากชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันเสาร์นี้ก็อย่างที่ทราบครับมี สาม อี พี เช่นเคย อี พี หนึ่ง สอง คู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อี พี สอง สอง คู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน และ อี พี สาม สอง คู่ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ อี พี สอง ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน สอง คู่ เป็นการพบกันระหว่างเมินเช่นกลัดบัตกับโบคุม ฮอฟเฟนไฮม์กับแฟรงก์เฟิร์ต ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูลส่งผูดูแฮนดิแคป เมินเช่นกลัดบัตกับโบคุม สถานการณ์ตอนนี้เหมือนเช่นกลัดบัตเป็นทีมกลางตาราง ไม่ได้มีลุ้นอะไร ก็เรียกว่าขยับอันดับขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้ เพราะว่ามีคะแนนห่างเยอะ เรื่องตกชั้นก็คงไม่มีทางเป็นไปได้ ผลงานของมึนเช่นกลัดบัตในช่วงที่ผ่านมาก็เลยทรงๆ ออกแนวจากสุดๆด้วยซ้ำ เพราะว่าก็ไม่ใช่ทีมที่เก็บชนะได้บ่อย น้อยด้วย ต้องใช้คำว่าน้อยด้วย นะ หนักออกเสมอกับแพ้ถ้าเป็นส่วนมาก ก็อย่างว่านะครับ ทีมที่แรงจูงใจเล่นมันไม่มีมากอ่ะ อยู่กลางตาราง นักเตะเองก็เล่นแบบไม่รู้จะแลกไปแลกเจ็บไปเพื่ออะไรนะ ก็เล่นแบบประคองตัวประคองทรงกันไปครับสำหรับเมืองเช่นกันบัตร ในขณะที่โบคุมเนี่ย เป็นทีมโซนตกชั้น เป็นทีมโซนหนี อ่า เรียกว่าลุ้นอยู่รอดอ่ะ ผลงานของโบคุมโดยรวมก็ไม่ได้ดีนะในช่วงหลังเนี่ย ก็แทบจะไม่ชนะเลยครับ มีแต่เสมอกับแพ้ เพียงแต่ถ้าเราสังเกตดู โมคุมเนี่ย ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าโมคุมเล่นในบ้านเนี่ย หวังชนะได้ หวังเก็บแต้มได้ เป็นที่มาของโอกาสอยู่รอดเลย แต่ทำไมทำไมตอนนี้มันกลายเป็นเกมเยือนนะ ที่โมคุมทำดีกว่าเกมในบ้าน เพราะสามเกมเยือนหลังสุดโมคุมไม่แพ้นะครับ นะเน้นเล่นเน้นรับและโต้เนี่ยจนมีคะแนน และนั่นก็อาจจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้โมคุมมีโอกาสอยู่รอดได้ด้วยซ้ำวันนี้โมคุมออกมาเยือนก็ยังเป็นรองมึนเช่นกันบัตรแหละนะมึนเช่นกันบัตรก็ต่อตามสถานการณ์ความเป็นเจ้าบ้านครึ่งลูก มาดูข้อมูลหลักเลย สองภูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย จะเห็นว่าปรับราคาลดลง สี่ต่อหนึ่ง ในช่องบอลรองโมคุมทีมเยือน ทีมเยือนโมคุมปรับลดลง สี่ เพิ่มขึ้น หนึ่ง ในขณะที่ช่องเจ้าบ้านเหมือนเช่นกันบัตรปรับเพิ่มขึ้น สี่ ลดลง หนึ่ง ก็คือเป็นลูกศรสีเขียวสี่ลูกศรสีแดงหนึ่ง ในขณะที่โบคุ้มเป็นลูกศรสีแดงสี่ลูกศรสีเขียวหนึ่งไม่งงนะ ประมาณนี้ก็เรียกง่ายๆว่าเจ้าเชื่อใจโบคุ้มบอลรองมากกว่า โอกาสเสมอก็สามต่อสอง นะเพราะนั้นคู่คู่นี้ ในสายตาเจ้าเนี่ยมองว่า ถ้าโบคุ้มไม่ชนะก็น่าจะจบด้วยการเสมอ แต่มั่นใจว่ามึนเช่นกันบัตไม่น่าจะชนะได้ในเกมนี้แน่ๆนะนี่คือตัวพูนะ พอตัวแฮนดิแคปเนี่ยมึนเช่นกันบัตต่อครึ่งลูก ก็แน่นอนแหละการตารางมันก็อยู่ตอนอันดับที่สิบนะ ก็สมเหตุสมผลลงเล่นในบ้านต่อทีมโซนท้าย พื้นที่สีแดงครึ่งลูกก็ โอเคอยู่ ซึ่งการปรับราคาเจ้าก็ไม่ได้เชื่อใจบอลต่อนะ สี่จากห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และสี่จากห้ารายปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เลือกที่จะเชื่อใจโมคุ้ม ในฐานะบอลรองครึ่งลูก มีโอกาสกินราคามากกว่า รองโมคุ้ม เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่ง ใน อี พี สอง ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปฮอฟเฟนไฮม์กับแฟรงก์เฟิร์ต แข่งขันกันตอนสองทุ่มครึ่ง เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์ต่อที่ปอปาลบห้า อันนี้บอกเลยว่าเป็นราคาที่เซอร์ไพรส์ ใช่ว่าฮอฟเฟนไฮม์ลงเล่นในบ้าน แต่ฮอฟเฟนไฮม์เป็นทีมโซนท้ายที่ยังต้อง ดิ้นรนหนีการตกชั้น ยังต้องพยายาม เก็บชัยชนะเพื่อความอยู่รอด น่าเสียดายนี่ที่สองเกมหลังเนี่ยดันมาสะดุดแพ้นะ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นมีเก็บชัยชนะมียันเสมอบาเยิร์นได้ด้วย อยู่ดีก็หลุดแพ้ไปอีก เพราะนั้นแทนที่จะหลุดออกไปจากโซนท้ายก็ไม่หลุดสักทีสำหรับฮอฟเฟนไฮม์ ในขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตในเกมลีกเนี่ยก็ลอยตัวกลางตารางอันดับที่เก้า ชิวๆพวกเขามันดูแล้วไม่ได้หวังอะไรในเกมลีกแล้วอะ เป้าหมายนี่มันอยู่ในเกมบอลถ้วยเลยและล่าสุดทำดีด้วย ไม่ชนะใครมาหลายเกมเลยนะ จู่ๆก็ ไปเล่นกับสตุ๊ตการ์ท เอาชนะสตุ๊ตการ์ทได้ สามสอง เข้าไปชิงกับไลป์ซิกเฉยเลยในเกมบอลถ้วยเดเวโพคา นี่เนี่ยมันสิงวันถ้วยจริงๆนะฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย เล่นเพื่อเป้าหมายจริงๆทีมนี้ เพราะนั้นผ่านเกมกลางสัปดาห์มา แล้วก็ทำได้ดี ในเกมลีกก็น่าจะ rotation ทีมเป็นเรื่องธรรมชาติ rotation ทีมออกมาเยือนทั้งที่เดิมทีก็ไม่ได้เน้นกับเกมลีกสักเท่าไหร่แล้ว เพราะนั้นวันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสอันดีของฮอฟเฟนไฮม์ทีม เจ้าบ้านนะที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นอยู่ ส่องพูลดูแฮนดิแคป เจ้าทั้งห้ารายวันนี้ยืนอยู่กับเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์ครับ ปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลย ช่องทีมเยือนลดลงสามเพิ่มขึ้นสอง หลักๆคือเอกฉันท์ก็คือช่องเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์ที่เจ้าเชื่อใจว่าจะชนะ แฮนดิแคปปอปลาของฮอฟเฟนไฮม์ก็เจ้า ปรับราคาลดลงสี่ราย นะสี่จากห้ารายปรับราคาลดลง ในขณะที่ฝั่งฝั่งบนรองแฟรงก์เฟิร์ต เจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยทั้งห้าราย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์ครับจะเป็นฝ่าย เก็บชัยชนะ นะคว้าสามแต้มสำคัญได้สำเร็จเพื่อการอยู่รอด วางใส่ต่อฮอฟเฟนไฮม์ครับ เป็นทีเด็ดตัวเล่นสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สอง ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ทวนอีกครั้งครับ อี พี สอง ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันสองคู่เหมือนเช่นกับบัตรกับโบคุ้ม แล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์กับแฟรงก์เฟิร์ตจากสิบดาวไปตามนี้ รบกวนท่านไหนยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง และ อี พี สาม นะ ออกเสียงเนอร์แล้ว เจ็บคอ <coughs> ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง และ อี พี สาม นะ รบกวนติดตามด้วย ส่วน อี พี สอง บุนเดสลีกาก็มีเท่านี้ สวัสดีครับ